ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชมต่อระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับผม อันนี้ก็คือทำเองนะครับ ด้วยงบประมาณไม่เกิน น่าจะหมดไปประมาณ 1,300 กว่าบาท ไม่ถึง 1,400 บาทนะครับ ใช้ท่อ PVC 4 หุ่นนะครับ ยาวท่อนละ 4 เมตร ใช้ทั้งหมด 18 เส้นนะครับผม เนี่ยครับ ใช้ไว้รดน้ำต้นทุเรียนครับผม ทำเองนะครับ ทำเองทั้งหมดเลย แล้วก็ไว้รดต้นทุเรียนเล็ก ๆ แบบนี้ครับผม เนี่ยครับ เพื่อนๆดูครับ ก็ทำเองได้นะครับ ก็เครื่องมือก็ใช้มีน้ำยาประสานเนาะ อันนี้ก็คือให้ได้ชมว่ามันก็ใช้งานได้ครับผม เนี่ยครับ ไว้รดต้นทุเรียน นะครับ ไอ้เจ้านี่เบอร์ 1 ค่อนข้างที่จะแรง ต่อจากการใช้น้ำประปานะครับ น้ำประปาก็ค่อนข้างที่เอาไว้เปิดตอนที่ว่าฝนแล้งๆ ไม่ได้ใช้ เราก็เปิดใช้รดต้นไม้ รดต้นทุเรียนต้นอะไรได้ครับ อันนี้ก็คือต่อตรงมาจากท่อประปานะครับผม ไม่ได้ขุดบ่อขุดอะไร เพราะว่าไม่ได้ปลูกขนาดนั้น ก็มีปลูกต้นทุเรียนสามต้น แล้วก็ปลูกต้นละมุดหนึ่งต้น ปลูกเงาะหนึ่งต้น ปลูกมะกรูด ปลูกไว้รอบๆบ้านนะครับผม พื้นที่มันเหลือเราก็ใช้พื้นที่ใช้สอยให้เกิดประโยชน์นะครับ ระบบสปริงเกอร์ทำเอง เดี๋ยวต่อไปก็จะขุดหลุมนะครับ ก็จะขุดหลุม ขุดหลุมนิดนึง แล้วก็อาจจะฝังดินนิดนึง เพื่อที่ว่าเดี๋ยวมีรถมีอะไรเกิดเผลอมาเหยียบเข้า มันก็อาจจะแตกได้ ก็เลย เดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปวันไหนหยุดก็เป็นวันหยุดที่ว่าไม่ได้ทำงานก็จะขุดหลุม แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมต่อไปครับ อันนี้ขอบคุณที่รับฟังรับชมครับผม